And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
เนี่ยเกมเข้ามาเล่นได้ น่าจะเป็นโหมดออฟไลน์อะแบบ เล่นกับคอมอะไรเนี่ย แต่ว่าถ้าเล่นออนไลน์ต้องรอประมาณบ่ายสาม คือบน PC ดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่า ถ้าวันไหนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อะเรายังสามารถเล่น ออฟไลน์ได้เล่นกับบอทได้นะครับ แต่เล่นออนไลน์อะเล่นไม่ได้ ไม่เหมือน mobile ปิดคือปิดหมดเลย แต่ดูกราฟิกไว้ก่อน กองหลังปรับ CB ได้ทั้งหมดยังครับ ลองหน่อยครับพี่ เดี๋ยวลองครับ ขอดูรายละเอียดไปให้หมดเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนอาจจะมาดู stream นี้ย้อนหลังจะได้รู้รายละเอียดทั้งหมดนะครับ ว่าเอ๊ะเป็นยังไงนะภาคใหม่ ผมอม ยาอมอยู่ด้วยนะฮะ ถ้าพูดแล้วมันแจ๊บแจ๊บแจ๊บขออภัยด้วยนะครับ อย่าฝัดข้อความนะครับ ส่งดาวยังไงครับผมกดที่รูปส่งดาวครับ ข้างขวามือเนี่ยส่งดาวฟรีใช่ปะแล้วกดที่รูปกิจกรรม ถ้ามีกิจกรรมสำหรับคนที่ส่งฟรี 75 ดวงนะครับ สามารถส่งได้เลย แต่ถ้าเกิดใครที่เคยส่งแล้วก็จะส่งฟรีไม่ได้อุ้ยวลาโฮวิชเหมือนนะเหมือน รู้สึกว่าจะเอาวลาโฮวิชเป็นพรีเซนเตอร์เหรอเนี่ยของยูเว่ stunning shoot stunning shot เดี๋ยวขอดูไปก่อนนะ ขอดูไปก่อนนะ มี skill ใหม่อะไรหรือเปล่า โรนโดทำไมเป็นเสื้อแขนสั้นเนาะ น่าจะทำแขนยาวให้ ครูตะวันสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ คุณเต้มาหรือเปล่า มือถือยังไม่มาวันนี้เด้อบอกก่อน อันนี้เป็นรูปแบบการ์ดนะครับ รูปแบบการ์ดปึ๊บปึ๊บปึ๊บมือถือยังไม่มาวันนี้ครับ สีม่วงนี่คืออะไร trending ปะ มันจะมี trending นะครับ feature standard card แล้วก็ legendary card นะครับ 4 แบบ นี่ legendary เอโต จะเป็นสีนี้นะครับ ไอคอนนี่ แล้วจะมีพื้นหลังสีออร่าสีม่วงๆนิดนึง สำหรับใครที่มีไอคอนใน mobile ภาคเนี้ย ก็จะกลายเป็น Legendary นะครับ โอ้โห นี่ เบคแฮม โอ้โห รูปกราฟเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้เลยเหรอ เวลาจัดทีม ขอดูไปก่อนนะ นี่ up level ครับ up level ก็ยังมีนะครับ และมีดาวนี่น่าจะเป็นแทนสีบอลนะ5 ดาวนี่จะเป็นบอลดำอันนี้ถ้าตรงไหนผิดหรือว่ามันคลาดเคลื่อนยังไงคุยกันได้นะครับ แนะนำได้ จะดีขึ้นกว่าเดิมดีขึ้นกว่าเดิม ตอนที่เปิดตัวมาเมื่อประมาณ 4-5 เดือนก่อนนะครับ แต่ผมดูหญ้าแล้วมันจะยังแบบแข็งๆอยู่นะกระด้างกระด้างอยู่นะพื้นหญ้า โอเคเจลีกนะครับ มีเจลีกด้วย <coughs> มือถือมาวันที่ 17 เมษา เมื่อกี้ผมเข้าไปที่PES Mobile Official Website นะครับ ผมยังไม่มีกำหนดวันบอกเลยนะ สำหรับ mobile นะครับ ลองดูคนที่ไม่ฟิตอย่างเฟสนะ อย่างเฟส เห็นไหมติดลบเห็นไหม คือหมายความว่าเราเห็นค่าพลังเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากในเกมได้เลยนะครับ คือมันส่งผลมาจากความฟิตไม่ฟิต นี่เป็นสาเหตุว่าบางทีเราไม่ใช่ตะบี้ตะบันเอาคนไม่ฟิตลงสนามนะครับ เราจะได้เห็นว่าค่าพลังมันลดลงนะครับ นี่เห็นในเกมแบบนี้เลยนะนี่สิ่งที่สังเกตได้นะครับ โอเค ของขวัญนี่ที่ได้เมื่อกี้นะครับ Iconic Moment ได้1ตัวเว้ย มันคือเป็นไอเทม chance deal นะครับ เป็นไอเทมที่เปิดไอคอนได้1ตัว เดี๋ยวเปิดไอคอนกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงในเกมภาคนี้ รับให้หมดก่อน รับหมดแล้ว เรียบร้อย โอเค เซ็นนักเตะ นี่ฮะเขาสอนเราเลย contact เข้ามา <coughs> ช้าๆนะช้าๆนะ เดี๋ยว mobile ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ คล้ายๆกัน เซ็นนักเตะ อันนี้ Standard Player นะครับ Manager List เอาไว้ก่อน นี่เราไปที่ Special Agent ก่อนนะครับผม ก็จะเป็น ไอคอนหนึ่งตัวที่ผมจะเปิดได้ กดเข้าไปก่อน เดี๋ยว CO ที่ CO กดฟรี ป้าบเข้าไป ใส่ player using a chance deal remaining 1สุ่มครับ สุ่ม สุ่มครับ ไป กดเลย เอฟเฟกเป็นแบบไหนครับ โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ทั่วสนาม เราจะขอเปิดตัวซุปเปอร์สตาร์5 ดาวครับ จะได้ใครนี่คือเอฟเฟกต์แรกเลยนะ โอ้โห อินซากิ iconic ไม่ใช่ iconic เลย legendary card คนแรกที่ผมเปิดได้ใน eFootball 2022 คือปิปโป้นักกุ้งขวัญใจของผมเองฮะ ฟิลิปโป อินซากิ อินซากิ4ดาวครับ เป็นระดับ 4 ดาว คือเมื่อกี้สังเกตไหมฉากมองเห็นไกลๆอ่ะ รู้เลยว่าเป็นอินซากิ แสดงว่าตอน อารมณ์ตอนลุ้นการ์ดของเราก็จะเห็นแบบว่า นักเตะชุดสีอะไรยืนอยู่ไกลๆ ขอดู standard นะครับ standard card standard card เราสามารถใช้เหรียญ GP ซื้อได้เลยแต่โคตรแพงว่ะ <laughs> เลวานดอฟสกี้1,200,000แม่เจ้า ผมมี 500,000 โอ้ย แต่ผมว่าพวกนี้นะ เล่นไปสักพักผมว่าไม่น่าจะจำเป็นมากนะ เล่นการ์ด trending ดีกว่า trending ก็คือ feature ฮาแลนด์600,000ว่ะ ไทยแลนด์นะครับ ดูซิราคาเท่าไหร่ 4,000 เฮ้ย ชนาทิพย์ 4,000 4,900 นี่ scout จะไม่จำเป็นอีกต่อไปนะครับ การทำ full team ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ขอแค่คุณมีเหรียญ GP ในการหา <laughs> ผมซื้อชนาทิพย์มาเล่นก่อนดีกว่า <laughs> ซื้อก่อนเลยดีกว่า 4,900 ซื้อเลย นี่ ไม่ต้องไปเปิด scout ฮะเฮ้ย มีฉากให้ด้วย เฮ้ย <laughs> มีฉากให้ด้วย โอ้2 ดาวครับ2 ดาว 2 ดาวคือบอลทองแดงป่ะ <coughs> ไม่เห็นหน้าว่ะ เห็นแต่การ์ดไม่เห็นหน้า นี่คือการ up level up level นะครับ player ของเราคล้ายๆเดิมคล้ายๆเดิม ผมจะ train อินซากี้ผมแล้วกัน ป้าบเข้าไป train player หมดแล้วตอนนี้ ได้แค่นี้เหรอ แล้วก็ยืนยันไป Player Progression อันนี้มันเหมือนเป็น ผมว่าอันนี้มันคล้ายๆกับไอตัว ค่า Familiarity อ่ะ เพราะมันเป็นรูปแบบของแท็กติกนะ มี Possession Game Quick Counter Long Ball เนี่ย เหมือนเป็นความชำนาญของการใช้แท็กติกของนักเตะคนนี้ แสดงว่าใช้ item ได้เลย ไม่ต้องเอาไปลงเล่นในการปั๊มค่า fam หรือว่าค่าพวกนี้ค่า Player Progression นะครับ มีให้ใช้แค่ 10 แต้ม แสดงว่าถ้าเกิดเราปรับไปแล้วเราเลือกไปแล้วมันอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ หรือถ้าเกิดจะเปลี่ยนก็ต้องหา item อะไรมา reset มัน <laughs> ปรับสายถูกแล้ว คุณเต้บอกปรับสายถูกต้อง เลือกสไตล์นักเตะประมาณนั้นน่ะ กด use ไปเลย เรียบร้อย แต่ไม่รู้ว่าใน mobile จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ ตอนนี้ใน PC คือ สมมุติว่าโค้ชคนนี้นะครับ เราเปลี่ยนแผนได้ เราเปลี่ยนแผนของโค้ชคนนี้ได้นะครับ เนี่ยสมมุติผมเปลี่ยนเป็น 4-3-1-2 แบบนี้นะฮะ โดยใช้โค้ชคนนี้โค้ชที่เขามีมาให้เนี่ย ก็ ใช้ได้เลยนะฮะ ปรับแผนได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนโค้ช แต่ไม่รู้ใน mobile มันจะ fix ไว้ไหม จะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ mobile ออกมาต้องดูอีกทีหนึ่งนะว่าจะเป็นเหมือนกันไหม แล้วมันมีแท็กติกมันปรับแท็กติกได้อีกนะ มันมีแบบคล้ายๆฟีฟ่าเลย เนี่ยอันนี้คือแผนการเล่นใช่ป่ะ อันนี้คือทีม playing play style นะครับเนี่ยคุณจะเล่นแบบ possession game คือปรับได้เลยอ่ะ เนี่ยคุณจะเล่นสไตล์ไหนจะเล่น counter attack สวนบอลยาวเนี่ยใครสายโยนอะไรเงี้ยปรับแท็กติกได้เลยอ่ะ เนี่ยปรับตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น individual instruction นะครับก็จะเป็นแท็กติกส่วนบุคคลหรือเปล่า เนี่ยสมมุติคุณจะ อยากจะให้ ตัวปักหลักตัวสมอนะฮะ anchoring นะครับใครเป็นตัวแบบ ยืนปักหลักอยู่นะสมมุติคุณอยากจะให้ DMF คนนี้ ยืนเป็นตัวเฝ้าอยู่เป็นตัวปักหลักอยู่เนี่ยก็ตั้งไว้ได้ เนี่ยเซตได้นะฮะ นึกออกไหม anchoring นะครับผมเนี่ยหรือว่าเป็นตัวที่ให้เป็นตัวลุกเนี่ยเหมือนถ้าเป็นฟีฟ่าก็เหมือน แท็กติกนักเตะแท็กติกนักเตะ จะให้นักเตะคนนี้วิ่งขึ้นวิ่งลงหรือว่ายืนหรือให้มีความอิสระในการเคลื่อนไหวยังไงบ้างเนี่ยมันมาปรับได้เลยนะฮะ แต่ใน mobile ย้ำอีกทีหนึ่งใน mobile จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าดูอีกทีหนึ่งนะครับ eFootball Point มีอะไรให้แลกไหม eFootball Point นะครับนี่ก็คือ eFootball Point ที่เราเก็บมาจากภาคเก่านะฮะทำไม ID นี้ผมอาจจะไม่ได้เชื่อม ID หรอทำไมผมมี0 point อ่ะ Players เฮ้ยใครเนี่ย Igo Aspas Rakitic Azpilicueta feature นะครับนี่เป็น feature นะ เห็น card type ไหม card type ตรงนี้นะครับ feature อันนี้คือเอา i point มาแลก item นะครับ Training Program คุณสมบัติก็เหมือนกับไอ้นี่แน่เลยไอ้ที่เป็นspecial trainer อันนี้เป็น training program เหมือนที่ผมไปอัพอินซากี้อ่ะ
The pitch today has received so much coverage in the days leading up to it, and it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
ดู gameplay ก่อนครับว่าในออนไลน์จะเป็นยังไงเมื่อเช้าดูแบบ ออฟไลน์ไปแล้วนะครับ ภาพมัน
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a feel-good game.
ทำไมมันภาพ มันลอยๆ กว่าเมื่อตอนเช้าวะ หรือเปล่า หรือผมคิดไปเอง เหมือนพื้นหญ้ามันเนียนๆลอยๆไปเมื่อกว่าตอนเช้าอะเล่นออนไลน์
One glance and you know where we are. It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
เราซ้อมมา แล้วหลาย แมตช์เพื่อน บั ง
And boy, does it add to the occasion.
ซ้อมมาแล้วหลายแมตช์เพื่อน อินสกี้ หลุด
Just joining us, we are already underway.
ไม่หลุด เช้าเราซ้อมมาแล้วหลายแมตช์
Out to the left it goes.
ของเขามีโชต้าตัวเดียว ครับ
Now it's Diogo Jota. Well intercepted, and it certainly needed to be.
เก็บได้สวย มีชนาทิพย์ครับธีรทรก็มี
Milner.
นี่อินซากิ
Inzaghi powering forward here.
ไปที่ลูกากูไม่ขยับวะ เฟส
Great ball, and he's in here.
คืน เรียบร้อยโอ้โห
Real And what a great way to start the game.
ปีเตอร์โปอินซา กิ
To spark the game. I mean, the captain has basically triggered a contest that
หน้าหมดแรงมาก
should be even livelier than we anticipated. Get your seatbelts on. This could be rather exciting.
ไม่กระตุกเนาะไม่กระตุกไม่หน่วงนะฮะ
And he stuck it away as if laser guided.
แต่เราก็ไม่รู้ว่า
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example.
ยังเป็น แชร์เน็ตอยู่หรือเปล่านะ
Great contact, and
คือ แต่อย่างหนึ่งคือผมเล่นเน็ตเราเล่นใน
the keeper had very little chance.
PC อันนี้เป็น PC นะฮะฝั่งตรงข้ามเขาก็ใช้เน็ตสายอยู่
Manchester United have an early lead.
แล้วนะ มันไม่ใช่เน็ตมือถือที่แบบว่าเน็ตไม่แรงอะไรเงี้ยเน็ตสายมันส่วนใหญ่แรงอยู่แล้ว
Good start. Milner.
เน็ตแลนอะ หรือบางคนอาจจะใช้โน้ตบุ๊กต่อ Wi-Fi
Milner.
โอ้ขยับอีกแล้ว
Looking for the runner.
บัง โอ้เหลี่ยมบอล
Oh, that's neat. Footballing wit usually identified.
ธีรทรเปิด ลูกากูโฉบลูกนี้
Good delivery, but no joy. Well, plenty of moving targets to pick out in the box.
ในมือถือยังไม่อัปเดตครับผมในมือถือยังไม่
Obviously increases your chances of the ball being met like that by
อัปเดตจ้ะ ในมือถือเล่นของ เก่าไปก่อนนะครับ
someone.
อีกประมาณ1 เดือนนะครับ ในมือถืออัปเดตทีหลังครับผมในมือถือเป็นลูกเมียน้อย รอภาคใหม่ ในคอมให้มัน smooth ก่อนนะครับ
It's a pretty loose pass.
เสร็จเรา แบบนี้เล่นได้ทั้งวันนะเนี่ย <laughs> เล่นออนไลน์สนุกกว่าเยอะ แต่เสียดายการ์ดยังมีไม่เยอะ ให้อุ้ยติด เฮ้ยขึ้นมาแล้วเอ้ย
Diogo Jota.
เจ๊ติบ
Spread out to the left.
ไม่เป็นไรเขาของเขามีโชต้าคนเดียว
Played into the middle.
เคลียร์
Good read, needed to be.
เก็บ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
Songkrasin.
เสร็จเรา
Driving forward.
ชนะทิพย์
And it's Lukaku.
ไปแล้วชนะทิพย์
Interesting ball.
ต่ออินซากิ ซัดลูกนี้
Inzaghi! He scores!
เฮ้ย
And with that goal comes comfort.
<laughs> สวยงามสวยงาม
The invitation was received with such a clever run, and he had that defence in utter confusion.
เราซ้อมมาแล้ว เมื่อเช้านี้
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
เขาอาจจะเพิ่งเล่นตาแรกก็ได้เขาอาจจะเพิ่งเล่นไม่เป็น
Manchester United grab a couple of goals without reply.
เมื่อเช้าเราซ้อมมาแล้ว
It's 2-0. We're looking at a very different game now.
อินซา กิ โอ้โห
The command has been established. Played out wide into space.
เดี๋ยวดูว่าแข่งจบจะมีรางวัลอะไรให้ผมหรือเปล่า ไปเปิดตัวเพิ่มอะไรได้เปล่าซื้อตัวเพิ่มอะไรเปล่า
Milner.
แน่อันเนี้ยเอาเดี๋ย เอาเดี๋ยเอาเดี๋ย
It's Fred.
เอาเดี๋ย
And here's Lukaku.
อินสกี้ขยับ ให้โอ้โหไม่ถึง
They're back on the ball again. It's run loose here.
วิ่งชนอย่าวิ่งชนมั่วอย่าวิ่งชนมั่ว ไป
Oh, nicely intercepted.
ให้
Milner.
มินเนอร์ขอ ปั่นหน่อยดิโอ้โหเบาว่ะโคตรเบา
He's got a sight of goal! Just off target. Yeah, that's a decent try when you consider the range.
ตำนาน ไอคอนไม่หายครับผมจะได้การ์ดทดแทนเป็น Legendary Card นะ
Pass needed to be better.
เหมือนอินสกี้ผมเนี่ยเฮ้ยจอยหลุดเวนแล้ว <laughs> จอยหลุด โอ้แม่เจ้า stop ได้ไหม ขอ stop โอ้อยู่ๆจอยหลุด
Out to the right.
ได้แล้วโอ้โหใจหายหมด
Now it's Diogo Jota. Manchester United looking forward to the break after some very good work in the first 45 minutes.
โอ้ยแตะ ยาวเสร็จเราเก็บ ได้ ไปแล้วตู้เย็น ตู้ เย็นตู้เย็นเห็นตัวปลาชิปโอ้ย
Lovely ball into space. Now it's Lukaku. And he's there to get it away.
บอลหลุดเท้าโอ้โหแสบคอเลย ใจเสื่องเยอะยังไม่ได้ <coughs> อะไรวะบอลหลุดเท้าเฉยจะชิป
Songkrasin. Corner.
โอ้อินสกี้เปิดมุมเองเลยเหรอ เปิดเองเลยเหรอ
Early ball out from the back. And now they can spring out of defence.
เก็บ เก็บเก็บเก็บ บังไว้บังไว้ โอ้
Challenge just a bit on the firm side.
ยแป๊ก ได้ไงวะน่ะ ยังมีตัวห้อยอยู่โกเมส
Sends it forward.
โอ้ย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 เก็บ เดี๋ยวต้องไปซื้อ DMF
I wouldn't fancy playing up front in these circumstances, to be honest.
There will be 1 minute added time.
There's absolutely no supply. Filippo Inzaghi. And the shot!
เรียบร้อย
More and more! There is just no stopping him.
จอยจะหลุดอีกแล้วจอย เด้งอีกแล้วตึ้งหนึ่ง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 เนี่
He has made the stage his own.
ย เล่นแบบไม่มีปุ่มได้ไหม mobile เหรอน่าจะได้ครับน่าจะได้
Just so calm under pressure, and he managed to fashion a fine finish.
Well, I think that defence there thought they were in good position and they
แฮตทริกเลยปะเนี่ย
Number 20.
had him where they wanted, yet somehow he's worked the scoring position.
แต่ stamina จะหมดแล้ว
And we've reached half-time.
ครึ่งแรกครับอินซา กี้แฮตทริกไปแล้ว
As easy as 1, 2, 3.
It really has been that straightforward
ได้เวลาเก็บ GP GP สำคัญครับผม
halfway through the match, but very little to suggest.
GP สำคัญนะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
ไปบอลยาวสวย
But all will be okay, I move on each and every day.
เจมส์มิลเนอร์
The past is where it stays,
อ๋อถ้ากด
way back a year ago.
ท่าดีใจแบบ กดสามเหลี่ยมอ่ะกด Y นะครับ ก็จะเป็นท่าดีใจแบบ
I've changed for the better this time.
respect นะให้เกียรติ
I thought I would never be fine.